นี่อีกเพลงหนึ่งที่ผมนี่เพลงจีบสาว
อาจารย์ต้องอาจารย์ต้องทำมือ conduct หน่อยนิดนึง
โอเคนั่นหนึ่งเพลงเดี๋ยวฟัง ฟังเพลงนี้อยากฟัง
เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ เข้ามานะลูกเข้ามาให้ถึงพันคนพวกเราต้องช่วยกันแชร์ นะคะ
โอ้โหนี่ก็เพราะมาก
กาญจนาบอกว่าอาจารย์บัณฑิตหน้าเด็กจังเลยค่ะหล่อขึ้นเอออาจารย์หน้าเด็กจริงนะคะดูต้องซูมใกล้ๆอ่ะ
เออ เนี่ยแล้วไม่แล้วแล้วคุณดู เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
อาจารย์ทำไมหน้าเด็กงี้ทำไมโอ้โห
แต่หน้าเด็กแต่ว่าข้างในไม่เด็ก
อาจารย์ ข้างในผู้ใหญ่มาก
ไม่รู้ ไม่รู้แบบเนี่ยเด็กที่ไหนกล้ามใหญ่ขนาดนี้นี่พูดถึงนี่ด้วยนี่พูดดิ
เออ เอาเว้ยกล้ามใหญ่กว่าหัวอีกเว้ย
เห็น นี่ดูดิ
กล้ามใหญ่กว่าหน้าแม่อีกโลกดู
นะครับเนี่ยนี่นะคุณเสื้อนี่จะใส่ไม่ได้แล้วนะคุณดูดิดูเสื้อนี่แทบจะ ดูดิดูความคับมันเนี่ย
เออนะ
โอ้โห
ครู
นี่บอกแล้วไงหน้าเด็กแต่ข้างในไม่เด็ก
ข้างในไม่เด็กเข้าใจแล้วครูอี้สวัสดีจ้าครูมุกจีรนันท์อาจารย์จะเปิดเพลงที่อาจารย์ไป conduct มาเองที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
แล้วอาจารย์จะ conduct เพลงเพราะๆตรงนี้ให้เราได้ชมเป็นขวัญตาค่ะ
อืม อ่ะเปิดเพลง อ่ะลุงถือ โอ้โหเสียงดีมากเลยอ่ะ
เพราะมากอ่ะเปิด
นี่ผม conduct เองนะบอกฝรั่งทั้งวง
เปิดเลยป่ะ
ใช่
เอ้ามันเพลงเสียงไม่ขึ้นอ่ะ
นี่ไงต้องไม่ไม่ต้อง pause ต้อง pause นี่มัน pause อยู่
อ๋อพออยู่
ก็ unpause มัน
โอเค
กลับกลับไปดิ นี่เวลาผม conduct ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คุณเหมือนนักดนตรีได้เห็นผมเลยนะเนี่ย แต่ตอนผมนั้นไม่มีแว่น อาจจะหลอกว่ะ โอเคพอละ จะสอนไหมเนี่ยวันนี้
โอเคค่ะโอเคค่ะ เสียงมันดีมากๆ การได้สิ่งที่คุณฝันแบบที่เร็วที่สุด คือการสวมวิญญาณ
Yes.
สวมการเป็นสวมการมีสวมการได้รับแล้ว สวมการเป็นคนคนนั้นแล้ว
อืม
คุณรู้อยู่แล้วนี่คือหนึ่งในเทคนิคสำคัญที่อาจารย์บัณฑิตสอนมาตลอดนะคะแต่มันจะมีเทคนิคสำคัญ
อืม อืม
สามข้อ
อืม อืม
ได้แก่
เอาเป็น เอาเป็น เอาไม่ เดี๋ยวเล่า เล่า เล่า ถ้าคุณฟังตัวอย่างเนี่ย คุณจะ คุณจะสรุปขั้นตอนได้เองเลย เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างเจ๋งๆให้เลย เพราะมันเพิ่งเกิดเมื่อกี้นี้เอง
เอาเมื่อกี้เลยเนาะ
เมื่อกี้นี้เองเขาเอ่อ ลูกศิษย์ที่มาจากยุโรป เขาเจอผมไป เขาพาไปจากโคชชิ่งกับผม ห้าเดือนที่แล้ว เขามา ตอนผมไปปารีส
อืม
เขามาโค้ชเป็นผู้ เอ่อ เป็นผู้หญิง แล้วชื่อโช ครูโช เอ้ยไม่ใช่ ครูโอ
ครูโอ
ชื่อสองคนนี้ใกล้ๆกัน
โค้ชโอ โค้ชโอ
โค้ชโอ โค้ชโอ เขามาพาไป coaching กับผม ตอนนั้นเขาพลังตกมาก แล้วก็เหมือนกับชีวิตกำลังมืดมนใช่ไหม แล้วผมก็ให้สอนเขาไป แล้วห้าเดือน
แล้วมันก็ ดึงพลังชีวิตเขาขึ้นมา
ใช่
จากผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนไทยแล้วไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ไปอยู่แบบกูกำลังหมดอะไรตายอยาก
อืม ใช่ ใช่
กูไม่มีพลังชีวิตแล้วใน
เพิ่งเพิ่งเลิกกับแฟน
เพิ่งเลิกกับแฟน
อืม
ในวัยสามสิบเจ็ดปี
ใช่
กลับไม่มีพลังชีวิตแล้ว
อืม
แล้ววันนั้นอาจารย์บัณฑิตไปทำ World Tour นะคะ แล้วก็ไปเจอ
อืม
กับโค้ชโอซึ่งตอนนั้นเป็นแค่ผู้หญิงหมดพลังคนหนึ่งที่ชื่อยายโอ
อืม
<laughs> แต่วันนี้สิ่งที่ครูลุงมาเจอโค้ชโอนะคะแล้วก็ครูเห็นพลังในตัวเขาเห็นสายตาเขาเห็นรอยยิ้มเขา
อืม อืม อืม
แล้วก็เสียงหัวเราะเขา energy พลังงานทั้งหมดการเป็นทั้งหมดของเขา
อืม
มัน มันเป็นความสุข
อืม
มันมีพลังชีวิต
ใช่ใช่
จิตวิญญาณเขาได้ถูกตบกลับเข้าร่างโดยสมบูรณ์แบบแล้วเออ
ถูกต้อง อืม แล้วเขามันไปดูมีความสุขมา อันนี้แผล พอได้มีความสุขนี่คือมันคุ้มแล้วนะอย่างแรก พอคนมีความสุขนี่เดี๋ยว ทุกอย่างมันองค์ลงตัวเอง คือมนุษย์ทุกมัน มนุษย์ทุกคนเนี่ยหาเงินเพื่ออยากจะหาความสุขอะ แต่คนที่มีความสุขไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะวันนี้จะสอนอะไร
ใช่
เขาบอกว่าอาจารย์ก่อนหนูกลับนี่เพราะมันกลับไปเมื่อกี้นี้ บอกก่อนหนูกลับให้การบ้านหนูหน่อย หนูอยากจะ เอ่อ อย่าง เอ่อ ทำไงแบบเหมือนพูดง่ายๆคือทำไงให้ขึ้นไปต่ออีก อีกระดับหนึ่งของชีวิตอ่ะ ผมก็บอกผม ผมก็ให้ ให้ ให้ไอเดียไปสองสามอย่าง แต่อย่าง อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือว่า น้องคู่ควรอ่ะ เขาเป็นคนสวยอ่ะ แล้วเราก็น้องคู่ควรกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้ว แล้วถ้าเกิด คือคนส่วนใหญ่นะ ผมบอกได้เลย คุณกี่แปดร้อยกว่าคนที่ฟังผมอยู่เนี่ย ผมมั่นใจเลยว่าคุณเนี่ยยังเห็นค่าตัวเองน้อยไป ผมมั่นใจ
นี่คือสารจากจักรวาล
อืม
ที่ส่งถึงพวกคุณทุกคนนะคะยินดีต้อนรับคนที่มาใหม่และเพิ่งเข้ามานะคะฟังให้ดีนะคะคุณไม่ได้บังเอิญเข้ามาฟังไลฟ์นี้
อืมอืม อืม ใช่
พระเจ้าไม่เคยทอยเต่าเล่นกับมนุษย์โลกนี้ไม่เคยบังเอิญไม่มีความบังเอิญฟังให้ดีนะคะและคุณตื่นรู้ตรงไหนครูรุ้งบอกให้คุณแชร์ออกไปตรงนั้นนะคะ
อืมอืม อืม
ยังมีคนรอฟังเรื่องราวนี้อยู่กติกาวันนี้คือคุณตื่นรู้ข้อไหนจากอาจารย์บัณฑิตคุณแชร์ออกไปตรงนั้นโอเคไหมคะ
อืม อืม
นี่คือการสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันโอเคนะคะ
อืม อืม
อ่าทุกคนโอเคตกลงแล้วนะ
อืม
อ่ะ สิ่งที่อาจารย์จะบอกคือวันนี้เขาขอการบ้านอาจารย์ แล้วอาจารย์ครูเห็นคาตาว่าอาจารย์ทำให้เขาเปลี่ยนพลังงานต่อหน้าต่อตาครูเลย
อืม อืม
หลังจากที่อาจารย์ให้การบ้านและอาจารย์ก็ใส่เวทมนต์
เออ
วันนี้สิ่งที่ Bundit Ungrangsee ทำต่อหน้าฉันก็คือเขาใส่เวทมนต์ให้ผู้หญิงคนหนึ่งบินกลับไปสวิตเซอร์แลนด์
อืม แล้ว
อยากฟังต่อไหม
นี่ แล้วผมใส่เวทมนต์นี่เวทมนต์ตั้งแต่แรกคือใส่บอกลุงนะ
เออใช่แบบเดียวกัน pattern เดียวกัน
ตอนแรกเวทแบบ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 เดียวกันเลยที่เวทมนต์ตอนนั้นใส่เวทมนต์ให้ลุง
เออ
เอ่อประมาณปีปีสองปีที่แล้ว
สามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้วบอกว่าอะไรลุงเล่าให้ฟังหน่อยเวทมนต์ที่ส่งให้
ฟังให้ดีนะคะวิธีการร่ายเวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์
เออนี่นี่นี่
อ่า
<laughs>
อะไรนะอะไรพัทโทนัมอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
อาจารย์บัณฑิตนะคะใส่ความเป็นไปได้ทั้งหมดแบบที่ตาอาจารย์เชื่อและอาจารย์เห็นการเป็นของเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแบบที่เรายังไม่เห็นตัวเองเว้ย
ใช่
ครูเดินเข้ามาในห้องอันนี้ห้องนี้เลยอาจารย์
ใช่
ตรงนี้เลยอาจารย์กำลังนั่งอยู่บนโซฟาตรงนี้นะคะริมแม่น้ำเจ้าพระยาชั้นยี่สิบหกแล้วครูก็เดินเปิดประตูห้องเข้ามาสวัสดีอาจารย์อาจารย์จะชี้หน้าบอกครูว่า
อืม อืม
ลุง พี่เห็นเงินร้อยล้านในตัวน้อง
ใช่
พี่เห็นตัวน้องมีมูลค่าเป็นร้อยล้าน
อืม อืม
ตอนที่ครูได้ยินครั้งแรกเว้ย ครูบอก กูเนี่ยนะ
อืม
เสียงในหัวมันบอกกูเนี่ยนะ มันไม่มีความเชื่อในตัวเองเลยตอนนั้น
อืม อืม
กูเนี่ยนะจะสร้างร้อยล้านกูเนี่ยนะขอโทษนะคะนี่เป็นซาวแท็กนะคะ
<laughs>
กูเนี่ยนะมีมูลค่าเป็นร้อยล้าน
อืม
แล้วเจออาจารย์บัณฑิตครั้งถัดๆมาอาจารย์จะชี้หน้าครู เวลาที่ครูทำอะไรสำเร็จหรือครูมีอะไรแบบเจ๋งๆเล่าให้อาจารย์ฟังในตอนนั้นอาจารย์จะใส่ไอเดียบางอย่างให้กับครู
อืม
ตอนที่ครูกำลังล่าเริงมีความสุขเชื่อเป็นไปได้ร้อนก็ถอดมันให้หมดเลย
ร้อน <laughs>
<laughs> คุณสามารถเอาเทคนิคนี้ไปสร้าง สร้างลูกคุณก็ได้ ถ้าอยากให้ลูกคุณได้เป็นแบบนี้
อืม
อาจารย์ชี้หน้าคุณลุงอีกน้องพี่เห็นมูลค่าตัวน้องมันเป็นร้อยล้าน
อืม
หลังๆหลังๆจากที่เอ๊ะ กูเนี่ยนะหลังๆเป็นแบบ กูกูว่ากูใช่แล้วล่ะเออได้ยินบ่อยๆเริ่มคิดกับตัวเองว่ากูเป็นคนนั้นแล้วล่ะ
อืม
กูคือคนที่มีมูลค่าหรือค่าตัวเป็นร้อยล้าน
อืม
และชีวิตครูรุ้งเริ่มต้นจากตรงนั้นค่ะความเชื่อมันขับเคลื่อนครูรุ้งจนกลายเป็นครูรุ้งทุกวันนี้
อืม อืม
มูลค่าธุรกิจเกินร้อยล้านไปนานแล้ว
อืม
โอเคไหม
อืม
อ่าสวัสดีทุกคนนะคะเออกูนี่แหละได้ร้อยล้านนั่นแหละนั่นแหละแบบมึงนั่นแหละใช่ใช่
อืม
<laughs> เขาพิมพ์มาว่ากูนี่แหละได้ร้อยล้านเก่งมากนะคะอ่ะพี่จิ๊บนะพี่จิ๊บบอกขนลุก
ไม่ประเด็น
วันนี้อาจารย์ทำยังไงคะ
ประเด็นคือทำไมผมถึงกล้าพูดว่าพวกคุณหนึ่งพันเนี่ยที่หนึ่งพันกว่าคนที่มาดูตอนนี้เนี่ย ทำไมถึงผมกล้าพูดว่ากฎข้อแรกที่วันนี้จะคุยกันคุยกันเลยนะว่า ทำไมผมถึงมั่นใจ ว่าคุณเนี่ยเห็นค่าตัวเองน้อยไป เพราะมนุษย์ทุกคนไม่เคยมีใคร ใช้ชีวิตเต็มศักยภาพแม้แต่คนเดียว
และคุณประเมินมูลค่าตัวเองต่ำ
นี่คือปัญหาของคน
กว่าความเป็นจริงเสมอค่ะ
ใช่นี่คือปัญหาของคนส่วนใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของผมเลยในฐานะอาจารย์ คือมองเห็นความเป็นไปได้ในตัวเขา แล้วสะกดจิตเขา นี่คือนี่คือหน้าที่ของผม อย่างที่ผมสะกดจิตลุงผมมองเห็นความเป็นแต่ละคนมีความเป็นไปได้ต่างกันไงเข้าใจป่ะพอผมเห็นเห็นลุงเนี่ยผม เนื่องจากผมอยู่เมืองนอกมานาน ผมรู้ว่าไอ้แบบนี้ ทำอะไรได้มันทำเงินได้เยอะเพราะว่าเนี่ยพวกคุณดูหนังสืออ่านยกตัวอย่าง
ทุกคนยอดเยี่ยมมากเห็นไหมคะอาจารย์การเปียร์แชร์วันนี้พาคนมาถึงพันสองร้อยแล้วแปะมือ
เออเจ๋งอ่ะ
ครับอันนี้อันนี้อันนี้แปะโดนต่อ
<laughs> นี่ ตอนแรกนี่หนังสือเล่มนี้แม่งอยู่ตรงนี้พอดีเลยคุณรู้ไหมว่าผมเนี่ยนี่มาซาคุณรู้จักมาซาสจวตไหม
เฮ้ย มาธาสจวต
ก็เนี่ย ผมศึกษาตอนนั้นศึกษาแล้วเนี่ยคนเนี้ย เออศึกษาการสร้าง personal brand การสร้างแบรนด์ตัวตนจากคนคนนี้คืออ่านหนังสือเล่มเนี้ยเสร็จแล้วผมก็มองว่าเฮ้ย มนุษย์คนเนี้ยลุงคนเนี้ย ทำแบบมาท่าได้เลยอ่ะ
อืม
ทำแบบทำได้เลยอ่ะมันแล้วมามาท่ามูลค่าธุรกิจของเขาไม่เป็นหมื่นหมื่นล้านอ่ะ แบบร้อยล้านนี่คือเรียกว่ากระจอกเลยอ่ะใช่ไหมเพราะลุงพี่ผมก็เลยบอกว่าลุงลุงเนี่ยร้อยล้าน คือร้อยล้านผมก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตจริงๆแล้วนะแต่ผมก็พอลุงไม่เชื่อก็ต้องสะกดจิตบ่อยๆต้องเจอหน้าก็สะกดจิตทุกครั้งสะกดจิตทุกครั้งจนเชื่อแล้วคุณรู้ไหมว่าผมมีเทคนิคไงผมมีเทคนิคว่าทำยังไงสะกดจิตแล้วมัน
อืมอืม ใช่
work
อืม
สะกดจิตให้ลุงมันจนเชื่อได้แต่พอพอเขาเชื่อเขาทำได้อยู่แล้วมนุษย์เราทุกคนเนี่ย
อืม
ที่จุดประสงค์เอ่อที่อะไรที่เป็นอุปสรรคของคุณรู้ไหมเพราะคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้ แค่นี้เองผมผมรู้ว่าลุงตอนแรกเขาไม่เชื่อว่าเขาทำได้
ใช่ คุณ get ไหมคะ
หน้าที่
คุณ get ไหมคะว่าจริงๆเราทุกคนทำได้อยู่แล้ว
เออ ใช่
แต่แค่คุณขาดความเชื่อในตัวเองค่ะ
ใช่ ใช่แล้วเอาจำไว้เลยนะนี่คือข้อสองเมื่อกี้ข้อแรกคือคุณเห็นค่าตัวเองน้อยไป
อืม
ข้อแรกข้อสองคือ all you need is within you now สิ่งทุกสิ่งที่คุณต้องการ
มันอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว
ถูกต้อง
โอ้โห เสียงจะดังไปแปดหลอดแล้ว เออนะคะ
<laughs> ทุก yes yes
อาจารย์ขอประโยคเมื่อกี้อีกสักครั้งค่ะ
ภาษาอังกฤษเหรอ
All you need is within you.
All you need is within you now โอเคถ้าคุณอยากได้เป็น affirmation พูดอย่างนี้กับตัวเองเป็น affirmation คือเป็น self talk นะทุกเช้าพูดอย่างเงี้ยทุกสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันอยู่แล้วพูดทุกวันตอนแรกตอนเช้าตอนเช้าออกไปเดินเงี้ยก็ท่องเป็นคาถาเลยแทนที่ไปนั่งท่องท่องบทสวดมนต์ใช่ไหมนั่งท่องบทสวดมนต์แบบประเภทที่ว่าอะไรที่คุณอ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เป็นภาษาบาลีอะไรเงี้ยคุณก็เอาบทสวดมนต์อันนี้ไปทุกสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันอยู่แล้วพูดกับตัวเองเดี๋ยวมีพลังเองพูดซ้ำๆทุกสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันอยู่แล้วทุกสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันอยู่แล้ว
อืม ทางบ้านพูดเลยค่ะ
อืม
ทางบ้านตอนนี้คุณพิมพ์มาเลยก็ได้
อืม
หรือคุณพูดมาก็ได้
อืม
พิมพ์ลงมาและพูดออกมา พิมพ์ลงมาและพูดออกมาค่ะ
ใช่ใช่
ทุกสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ในตัวฉันอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้อง
พิมพ์ลงมาเลย คุณต้องพิมพ์ลงมา นี่คือการเรียนที่สุดยอดมากนะเพราะอาจารย์สอนปุ๊บ
อืม
คุณแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโต้ตอบทำเวิร์กช็อปตามทันที
อืม
คุณจะได้ทันทีเหมือนกันค่ะ
อืมหน้าที่ของคนเป็นอาจารย์หน้าที่ของผมเนี่ยก็คือการมองเห็นศักยภาพในตัวคุณคือจริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่เขามองตัวเองไม่ออกเข้าใจป่ะเขาเขาใช้เอ่อบางทีมองตัวเองไม่ออกเพราะอะไรเพราะเขาไม่เห็นไม่เคยเห็น possibility เหมือนกับว่าตอนแรกลุงเนี้ยถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่เมืองนอกนานๆเขาจะไม่รู้ไงว่าไอ้แบบนี้ก็มีมาท่าไปไหนแล้ววะ
นี่ค่ะ
อืม
อาจารย์หนูรู้จักเขามานานแล้วนะเนี่ย
เออเพราะ
แต่เมืองไทยมันไม่เคยมีใครสอน personal branding
ใช่พอผมเห็นลุงปุ๊บผมนึกถึงมาท่าคนนี้เลยอ่ะผมบอกเฮ้ยลุงลุงสวยขนาดนี้เนี่ยนะลุงมองไม่ออกเหรอว่าแบบว่ามีตัวเองมี
อาจารย์ต้องย้อนกลับไปก่อนนะ ขอ Grand Box Set personal brand ค่ะ ย้อนกลับไป สาม ปีที่แล้วไม่เคยมีครูคนไหน โดยเฉพาะครูออนไลน์ที่อยู่ในหน้า Facebook มาสอนคนไทยสร้างแบรนด์ตัวตนหรือ personal brand
อืม
ตอนนี้คุณได้ยินคำว่า personal branding เยอะ แต่ครูบอกนะคะ เอ่อ Grand Box Set นะคะ แต่ครูบอกก่อนนะ สาม ปีที่แล้วทบทวนตัวเองสิคะ เราแทบจะไม่เคยรู้จักหรือได้ยินคำว่า personal brand หรือว่าแบรนด์ตัวตน จริงไหมโชว์ จริงไหมจูน จริงไหมครูเอ เราไม่เคยรู้เรื่อง personal branding จริงไม่จริง
น่าจะเป็น
และ สามปีที่แล้วค่ะ Bundit Ungrangsee ให้ไอเดียเงินล้านใส่สมองเงินล้านของครูรุ้งค่ะ จริงไม่จริง ในตอนนั้นไม่มีใครรู้จักคำว่าแบรนด์ตัวตนค่ะ เรารู้จักแต่แบรนด์แชมพูแบรนด์แชมพูแบรนด์
ใช่ ใช่
อาบน้ำแบรนด์อะไรที่มันเป็นแบรนด์สินค้า
ใช่ใช่
หรือมากสุดก็คือแบรนด์ company อะแบรนด์บริษัท
อืม
แบรนด์เบอร์มือถือแบรนด์โทรศัพท์ แต่เราไม่รู้จักว่าเฮ้ยตัวกูสามารถเป็นแบรนด์และสร้างเงินล้านได้
ใช่ใช่
ครูเข้าเรียนนะคะ power branding นะคะอ่านี่เป็น
อืม
Grand Box Set จริงๆเนี่ยอาจารย์สอนเรื่องแบรนด์หลายคลาสมากอาจารย์จำได้ไหม
อืม เนี่ยเป็น trio ไงเป็นสามคลาสไงจำได้ไหม
เออ จำได้เนี่ยหนูเข้าเรียนหมดเลยนะคะ เออจูนมันต้องถือฝั่งหนูเดี๋ยวแม่กลับกล้องให้ลูกไปครูบอกก่อนนะเออนะคะพีทบอกว่าครูพีทเรียนคอร์สนี้ค่ะดีมากๆทุกวันนี้ทะลุเข้าเงินล้านแล้วค่ะจากแม่บ้านธรรมดา สุดยอดไม่ใช่มีครูคนเดียวเว้ยที่เขาได้จากมันเออลูกมาใกล้ๆเลยจูนนะคะอ่ะคอร์สนี้นะคะ branding to อ่า branding for billions นะคะเออ สร้างแบรนด์มูลค่าพันล้านคุณก็ทำได้ไม่ได้โม้นะเว้ยเพราะว่าครูรุ้งสร้างมานี่หลักเป็นร้อยล้านจนจะ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้นับแล้วนะ
แต่มูลมูลค่าแบรนด์นี้น่าจะเป็นใกล้พันล้านแล้วตอนนี้
อ่านะคะและนี่ค่ะ power of branding ครูบอกก่อนนะว่าครูเติบโตมาจากการที่อาจารย์บัณฑิตใส่เวทมนต์ให้ครูแล้วมันไม่ใช่แค่อยู่ดีใส่ความเชื่อบ้องบ้องให้ครูอ่าขอบคุณทุกคนนะคะฟังครูให้ดีนะ มันไม่ใช่แค่อาจารย์บัณฑิตใส่ความเชื่อบ้องบ้องเสกเวทมนต์แต่เขาให้ how to
ใช่
เขาสอนวิธีทำครูบอกก่อนนะ คุณ affirmation ให้ตายแต่คุณไม่รู้วิธีการ
อืม
คุณก็ไปได้แค่ครึ่งทางหมดพลังค่ะ
อืม
อันนี้เราพูดกันอาจารย์เราต้องพูดกันตรงไปตรงมา
ใช่
หนูได้เวทมนต์บวกวิธีการค่ะ
yes
คุณต้องมีสองอย่างคุณต้องมี mindset และ skill set ค่ะ
อืมใช่
ครูได้ mindset ที่ถูกต้องก่อนแต่ครูยืนยันว่า mindset สำคัญที่สุดเพราะถ้าคุณไม่รู้คุณค่าในตัวเองไม่ยอมรับตัวเองไม่ชื่นชมตัวเองไม่ศรัทธาในตัวเอง
อืม แล้วไม่เชื่อ
ไม่เชื่อในตัวเอง
ไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้
ต่อให้คุณได้แกน box set นี้ไปสอง box set ไม่ได้มีประโยชน์
อืม
อย่าซื้อมันเด็ดขาดถ้าคุณไม่ผ่านด่านความเชื่อในตัวเอง
อืม
ไม่ได้อยากขายนะคะ ถ้าคุณไม่ผ่านด่าน mindset ก่อนคุณได้ how to หรือวิธีการก็ไม่มีประโยชน์ค่ะแต่ครูได้ mindset จากอาจารย์บัณฑิตอย่างที่สองครูได้ skill set นะคะแกน box set สองอันนี้อาจารย์ให้ราคาพิเศษเลยหนูขอหนูขอ
อ่ะ โอเคจริงๆมันเท่าไหร่วะ
หนูขอนะคะครูบอกเลยแม่งโคตรดีอันนี้คือแบบคุยกันแบบคุยกันแบบสนิทสนิทเนาะแม่งโคตรดีเออนะคะอ่ะบอกก่อนนะเว้ยไม่ได้ตั้งใจจะขายแต่พออาจารย์บัณฑิตพูดเรื่องเวทมนต์มาบางทีเราอาจจะนึกว่า
อืม
affirmation อย่างเดียวเปล่านะคะดิฉันมีความรู้อยู่ในหัวกระบาลด้วยนะคะ ได้สองอย่างได้เวทมนต์กับได้ความรู้ที่ใช่
ใช่
นั่นสำคัญมากลูกอ่ะอย่างนี้นะคุณคุณต้องฟังไว้นะเวลาจะทำอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งต้องเซิร์ฟตัวเองก่อน
โอเค ถูกต้อง
ต้องทำเพื่อความสุขตัวเองก่อน
ถูกต้อง
คุณอย่าผิดประเด็นนะ
ถูกต้อง
อย่าทำเพื่อเซิร์ฟความสุขให้คนอื่นก่อน
ถูกต้องนี่คือไม่นี่คือหลักการสัจธรรมเลยนะเว้ยหลักจิตวิญญาณเลยนะเว้ยมันเจ๋งมากอันนี้ผมผมสอนเพราะถ้าคุณไม่ happy เนี่ย คุณจะไม่โอเค คุณคนส่วนใหญ่พลาดเรื่องนี้และนี่ไม่ได้เรียกว่าเห็นแก่ตัวด้วย คุณข้อนี้นะปลดล็อกคุณเลยนะข้อนี้ผมอยากจะปลดล็อกคุณคนคนบางคนอยู่ทั้งชีวิตนี้ด้วยความขมขื่นเพราะว่าเขาไป please ทำให้คนอื่น happy ก่อน no ข้อนั้นคุณจะพลาดมากข้อนั้นคือคุณจะพลาดเรื่องจิตวิญญาณมันไม่ใช่ธรรมะมันไม่ใช่ที่ดีคุณจะต้อง please ตัวเองก่อนและในระหว่างที่ทำให้ตัวเอง happy หาทางให้คนอื่น happy ด้วย โอเคป่ะ อย่างนั้นแหละ
เมื่อกี้มีคนถามครูว่า จะทำเงินได้ยังไง นี่คือคำตอบจากอาจารย์บัณฑิต ทำในสิ่งที่คุณมีความสุขก่อนแล้วก็ทำให้คนอื่นมีความสุขกับมันด้วยเริ่มทำในสิ่งที่คุณรักคุณมีความสุขแล้วคนอื่นก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอันนั้นด้วยมันจะกลายเป็นสิ่งที่สร้างเงินให้กับคุณได้ค่ะโอ้โห สุดไหมสุดไหมสุดยอดไหมสุดยอดไหมเอออาจารย์คะไปไหนคะ อาจารย์หายตัวค่ะ
หาที่ชาร์จ
หาที่ชาร์จแบตนะคะไม่มีอะไรค่ะอาจารย์กลับมาด่วนค่ะ ครูจะบอกนะ
ได้ป่ะ
หลายคนหลงประเด็นมัวแต่เอาความสุขไปให้คนอื่นก่อน
อืม
คุณจึงไม่สามารถประสบความสำเร็จได้จริงเพราะหัวใจคุณมันโบมันกลวง
ใช่ใช่แล้วคุณจะทำทำแบบไม่มีพลังอ่ะ คุณแล้วคุณจะไปโกรธแค้นคนที่คุณทำให้ด้วย คุณจะคุณจะมันเพราะมันไม่ใช่วินวิน
เออ
เวลาคุณทำแล้วตัวเองไม่ได้แล้วคนอื่นได้ตลอดเนี่ย คุณจะไปโกรธแค้นเขาด้วยคุณจะมีความขมขื่นไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองไม่ว่าจะเป็นใครลูกไม่ว่าจะเป็นใครทั้งสิ้น คุณ ผมไม่ได้บอกว่าคุณไม่ต้องทำเพื่อพ่อแม่ทำเพื่อลูก เวลาส่วนใหญ่เวลาคนทำเพื่อพ่อแม่คนทำเพื่อลูกเขาเขาทำแล้ว happy ก็โอเคนะใช่ไหมล่ะเวลาผมทำเพื่อลูกเวลาผมมา เอ่อพาลูกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็ happy เห็นลูกมีความสุขก็โอเคแล้วนะอย่างว่าพาไปเที่ยวเกาหลีอย่างเงี้ย เขาเห็นเขามีแต่ตัวเองผมไม่ไปถ้าไม่สนุกก็ไม่โอเคแต่พอดีถ้าเกิดหาก็หาทางให้ตัวเองสนุกด้วยนะครับโอเคไม่เป็นไรเรื่องนั้นอีกเรื่องเรื่องอีกเรื่องนึง
อ่ะอาจารย์เดี๋ยวเราให้เคล็ดลับข้อต่อไปค่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะผมอยากจะเล่าให้ฟังเรื่องของการสวมวิญญาณคุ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 ณอย่าลืมว่าคำคำนี้เนี่ย เอ่อมันมันมีคุณค่ามากนะคุณเขาเขาพูดเขาพูดกันเล่นๆบ่อยๆคุณจำได้ไหมว่าเอออย่างคนชอบคนไทยชอบพูดคำนี้ไงสวมวิญญาณสวมวิญญาณแต่จริงๆเนี่ยคำนี้มันมันมันมีความหมายมากเลยมันเหมือนกับคุณ act as if เป็นคนคนนั้นไปเรียบร้อย